ครับสวัสดีครับผมครับบ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรนะครับ เราจะมาติดตั้งสายไฟนะครับ ซึ่งปกติแล้ว เราจะใช้ไม้ไผ่ อ่าเป็นเสานะครับ วันนี้เราได้สั่งเสามาใหม่แล้วก็ฝังเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก่อนอื่นที่จะทำก็ ต้องไปตัดไม้มาก่อนที่จะทำหลัก เสาไฟเนี่ยเราจะไปตัดเอาที่สวนที่เราปลูกไว้ประมาณหนึ่งไร่นะครับ ซึ่งปลูกไว้หลายปีแล้วเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ก็เราก็จะเลือกลำที่ใหญ่ๆพอสมควรแล้วก็แก่นิดนึงนะครับหกเจ็ดลำนะครับ จัดการเลยครับ น่าจะได้นะครับ สองลำนี้ การเกษตรมันก็ลำบากอย่างนี้แหละครับ จะทำการเกษตรนะครับ ลำบากครับเหนื่อยนะครับเหนื่อยมากครับ ใครอยากได้ไม้นะครับ ไปทำรั้วทำอะไรก็ติดต่อได้นะครับลำละสิบบาท ขายไม่แพงสิบบาทนะครับ บางที่เขาขายลำละยี่สิบสามสิบนะครับแต่เอากันเองครับต่อรองได้นะครับสิบบาทไม่แพงครับผมว่า เสร็จแล้วครับตัด ต้นไผ่ไปทำเสาไฟ โอเคเจ็ด เสานี่สั่งมาหน้าสิบสองนะครับสิบสองเซน ถ้าทำก็เอาหน้าเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับนี่มันก็หนาหน่อยก็มันคงแข็งแรงกว่าตัวนี้กว่าเก่า เสานี้ เพื่ <coughs> อความประหยัดก็ไม่ต้องใส่ทุกตลอดทุกแนวก็ได้นะครับเอาไม้พงไม้ไผ่ทำได้ เพื่ออย่างน้อยก็ให้มันมั่นคงเป็นบางจุดบางช่วงช่วงเลี้ยวช่วงอะไรเนี่ยควรจะเป็นเสาเสาปูนนะครับ ก็ตัดลวดมัดนะครับยาวประมาณหนึ่งฟุต นี่ครับบน ลูกถ้วยนะครับ อันนี้ หย่อนนิดนึงนะครับเผื่อใช้เสา เสาค้ำอีกทีนึงไม่ต้องตึงมากนะครับ อันนี้ยังไงมันก็อยู่ในสวนเราอยู่แล้ว เสร็จแล้ว ก็เป็นว่าเสร็จนะครับวันนี้แล้วก็ต่อไปเราก็จะมัดกับไอเสาไม้ไผ่นะครับก็เอาไว้วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็เราไปกินข้าวเช้ากันครับผม